หนึ่งแล้วก็สี่ เราเรียกตรงนี้ว่า adjoint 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 A เมื่อเรามี adjoint A ปั๊บสิ่งที่เราจะสร้างคือ A inverse เนี่ย A inverse A inverse ที่เราต้องการก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนด้วย det A ที่เราหาในบรรทัดแรก det A เราได้ลบหนึ่งส่วนสิบสามเอามาคูณกับน้องจอย น้องจอยที่เราได้เมื่อกี้ น้องจอยที่เราได้เรามาใส่เป็นลบสาม เจ็ด ลบหนึ่ง ลบสามลบหก ลบหนึ่ง ลบหนึ่งแล้วก็ลบสองแล้วก็สี่เราเรียกตัวนี้ว่า inverse ของ เมตริกซ์สามคูณสาม น้องลองดูนะครับไม่ต้องจดนะจ๊ะลองดูเลยว่าเราจะเรียงตามเหตุผลสามเหตุผลนี้ได้ไหม เมตริกซ์ B เป็น ห้า หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองสองลบหนึ่ง หนึ่ง หา B inverse เรียนแบบมานะครับเรียงความคิดมาให้ได้
วัน นั้นถ้าไม่มีเธอวันนี้คงไม่มีฉัน อยากบอกความรู้สึกให้เธอรู้ แค่ได้เป็นคนที่เธอรักได้เป็นคนที่เธอห่วงใย แค่นี้ชีวิตของฉัน ก็โชคดียิ่งกว่าใครแค่เป็นคนนี้ที่เธอรัก เหมือนฉันพบแสงสว่างให้ก้าวเดินมาได้ไกล โอ้โห เธอรู้ใช่ไหม ที่ฉันได้มีวันนี้ ก็เพราะเธอ รักที่เธอให้ฉัน ฉันอาจเคยมองข้ามไป เธอคงท้อเหนื่อยใช่ไหม ทำให้เธอเสียใจ ขอโอกาสให้ฉัน ได้คอยกุมมือเธอเอาไว้ ยามเธอท้อในวันนี้ฉันจะเคียงข้างเธอ วันนั้นถ้าไม่มีเธอวันนี้คงไม่มีฉัน อยากบอกความรู้สึกให้เธอรู้ แค่ได้เป็นคนที่เธอรักได้เป็นคนที่เธอห่วงใย แค่นี้ชีวิตของฉัน ก็โชคดียิ่งกว่าใครแค่เป็นคนนี้ที่เธอรักเหมือนฉันพบแสงสว่างให้ก้าวเดินมาได้ไก โอ้
เราจะสร้างวันนี้เราจะเรียนรู้การสร้าง inverse สามคูณสาม การเราสร้าง inverse สามคูณสามสิ่งแรกที่ครูให้เราหาคือคำว่า det b det b นะครับ det สามคูณสามมันจะหาอย่างนี้ det สามคูณสามเราต้องเอาตัวนี้ทะแยงคูณลงไปนะครับปั๊บมานี่เป็นศูนย์ คูณลงนะสามตัว ตำแหน่งที่สองก็อันนี้คูณลงมาตวัดเข้านี่นะครับคูณลงนี่มันสองตัวมันไม่ครบสาม เราก็ม้วนเข้าฝั่งนี้จะไปครบสามเป็นหนึ่งคูณสองแล้วก็คูณสอง เป็นสี่ นะต่อไปก็เอาตัวนี้คูณตวัดลงนี่นะครับครบสามตัวต้องครบสามเสมอนะครับเป็นเป็นหนึ่ง เราเรียกว่าคูณลง คูณขึ้นทีนี้เราก็คูณขึ้นไปตัวนี้ก็คูณขึ้นไปคูณขึ้นไปเป็น ศูนย์ คูณขึ้นมันไม่ครบสามใช่ไหมครับน้องก็ม้วนเข้าฝั่งตรงข้าม เป็นลบสิบ ตรงนี้หนึ่งตัวก็ตวัดเข้านี่เป็นหนึ่ง รวมออกมา ตรงนี้เป็นห้าห้า กับเก้าบวกเก้าเป็นสิบสี่เราได้เดเป็นสิบสี่ เราเรียกตัวนี้ว่าเด A พอเด A ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองเด A เสร็จเราจะเรียกว่า minor A minor A minor A ถ้าเรา ถ้าเรา นะครับ minor A เงยหน้าก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆจดเดี๋ยวจดใครเพิ่งเข้ามา minor A minor A ใครที่ทำไปแล้วลองนะครับ minor A ก็คือถ้าเราต้องการตำแหน่งมันจะมีตำแหน่งเกิดขึ้นอยู่ทั้งหมดเก้าตำแหน่ง ใช่ไหมเก้าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนั้นจะหาตัวเลขมาใส่ความหมายของ minor บอกว่าถ้าเราต้องการตำแหน่งแรกน้องก็ตัดแถวแรกหลักแรกออก มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับเหลือก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คูณลงลบคูณขึ้นคูณลงเป็นศูนย์ลบคูณขึ้นเป็นลบสองเป็น เป็นสอง นะครับคูณลงลบคูณขึ้นต่อไปเราต้องการตำแหน่งนี้น้องก็ตัดแถวที่ หนึ่งหลักเลขแถวที่หนึ่งหลักที่สองออกมันจะเหลือหนึ่งสองกับสองหนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสองหนึ่งเท่าไหร่คูณลงเป็นหนึ่ง ลบคูณขึ้นเป็นสามเป็นลบสาม คูณลงลบคูณขึ้นต่อไปแถวที่หนึ่งหลักที่สามตัดแถวหนึ่งเราต้องการตำแหน่งนี้นะครับเราก็เลยตัดแถวนี้หลักนี้ออกมันก็จะเหลือ ลบหนึ่งศูนย์ได้ลบหนึ่งอย่างเงี้ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปต่อไปเราต้องการตำแหน่งนี้น้องก็ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งออก มันจะเหลือหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งเป็นศูนย์ เราต้องการตำแหน่งนี้เราก็ตัดแถวที่ สอง หลักที่หนึ่งทิ้งแถวที่สองที่หนึ่งเป็นห้า ลบลบสองเป็นเจ็ด เนี่ยใส่ไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการตำแหน่งนี้เราก็ตัดแถวที่สองหลักที่ สาม เป็นเท่าไหร่เป็นลบห้าลบอีกสองเป็นลบเจ็ด ตัดแถวที่ เท่าไหร่ครับตำแหน่งนี้ตัดแถวที่สามหลักที่หนึ่งแถวที่สามหลักที่หนึ่งก็จะเหลือ ตรงนี้เป็นสอง ตัดแถวที่สามหลักที่สอง แถวที่สามหลักที่สองก็จะเหลือเป็นห้า กับหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ตัดแถวที่ สามหลักที่สาม ศูนย์ลบหนึ่ง เราเรียกความหมายว่า minor minor เมื่อเรียกความหมายว่า minor เราต้องการต่อไปขั้นตอนต่อไปคือคำว่า cofactor cofactor มันจะเป็นอะไรที่บอกไว้ง่าย cofactor ใส่เครื่องหมายที่ย่อลงมานะครับ cofactor ถ้าน้องสังเกตว่าตัวที่มีปัญหานะฮะไอ้นี่มันอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งมันเป็นเลขคู่บวกกัน หนึ่งสองคี่หนึ่งสามคู่ สองหนึ่งคี่สองสองบวกกันเป็นเลขคู่สองสามบวกกันเลขคี่ คู่ คี่คู่เพราะตัวที่เปลี่ยนแปลงเครื่องหมายจะมีแค่ สี่ตัวนี้เท่านั้น ที่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายนอกนั้นอยู่ในตำแหน่งเครื่องหมายเดิมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ safe ขึ้นในการทำ เรารู้ว่าตำแหน่งที่เปลี่ยนก็คืออยู่ในจัตุรัสนี้เท่านั้นนะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้เพราะฉะนั้นตัวอื่นเราจะต้องคงรูปตัวนี้เครื่องหมายอัดเข้าไปเป็นตรงกันข้าม ศูนย์ใส่เข้าไปเครื่องหมายเดิม เจ็ดเครื่องหมายเดิมลบอัดเข้าไปเป็นเจ็ดเครื่องหมายเดิมลบสิบเอ็ดแล้วก็ลบหนึ่ง เรียกนี้ว่า cofactor A cofactor A cofactor A ขั้นตอนต่อไปเรียกว่า adjoint ที่เข้าสู่เลยนะครับ B inverse จะเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย det B det B ก็คือสิบสี่ det B คือสิบสี่ det B สิบสี่ นะครับ det B สิบสี่เป็นเอาอะไรมาใส่ เอา adjoint นะครับเอา adjoint adjoint เกิดจากอะไร adjoint adjoint นะ ถ้าเราเอา transpose A ที่ได้ออกมาเนี่ยใส่ in อ่า cofactor ใส่ transpose เข้าไป เราจะได้ว่า adjoint ซึ่ง adjoint ก็คือเอามาแทนเข้ากับสูตรใช่ไหมครับ A inverse เท่ากับหนึ่งส่วน A A absolute A คูณ adjoint เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น สองเอา transpose มาใส่ที่ cofactor นะครับสอง สามลบหนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ดเอามาตั้งสองลบหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งเราก็ได้ B inverse ออกมา ขออีกที ขออีกที C inverse เท่ากับ สาม สองหนึ่ง ลบหนึ่งสองสี่หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่ง เขาจะถามหา C ทีนี้ C คืออะไร
ของที่ดูสวยดูงามก็คล้ายกันไป ถ้าเรานั้นใช้สายตามองสิ่งนั้น แต่เธอไม่เหมือนกับใครที่ฉันเคยเจอ ฉันมองเห็นเธอด้วยใจฉัน โอ้ แววตาเธอเหมือนน้ำเย็นปลอบโยนหัวใจ ทุกคราวที่ใจทุกทนและปวดร้าว มือเธอทั้งสองดังยารักษาบรรเทา ดึงคำว่าเหงาออกไปจากฉัน ความรักแท้ถูกวางที่ไหนเปล่งแสงประกายให้เห็นได้อยู่ดี ภายนอกเธอไม่แตกต่างอะไร แต่ภายในจิตใจเธอมีรักที่ใครใครไม่มี อยากบอกรักเธอให้เธอได้รู้ และอยากดูแลเธอนับจากนี้ไป อยากทำเพื่อเธอด้วยชีวิตที่เหลือได้ไหมผ่านวันร้ายๆจะไม่เดียวดายจากนี้ ขออยู่เพื่อเธอ อยากบอกรักเธอให้เธอได้รู้ และอยากดูแลเธอนับจากนี้ไป อยากทำ เพื่อเธอด้วยชีวิตที่เหลือได้ไหมผ่านวันร้ายๆจะไม่เดียวดายจากนี้ อย่ากลัวอะไรตราบใดที่ฉันคนนี้ มอบชีวิตให้เธอ
Minor ของ C inverse จะเท่ากับ แรกต้องหา det C inverse ก่อน det C เป็นหรือยังหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่เป็นสิบห้า สิบห้าเหลือสิบสาม สิบสามบวกสิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไหม ยี่สิบเจ็ด det det C เป็นยี่สิบเจ็ดแล้ว det C เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดไหม det C เสร็จ minor minor ต่อไป minor ใครที่ยังไม่ชัวร์ดูนะครับพี่จะไม่เขียนเขียนออกมานะ det minor เนี่ยตัวแรกเราต้องการตำแหน่งแรกน้องก็ต้องจินตนาการตัดหลักหลักแรกแถวแรกออกมันจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับเหลือสองสี่หนึ่งลบหนึ่งหนึ่งคูณลงเป็นสองลบด้วยคูณขึ้น คูณลง ลบด้วยคูณขึ้นระหว่างเครื่องหมายซ้อนตรงนี้นี่มันเป็นหก คูณลงลบคูณขึ้น ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สอง มันก็เหลือลบหนึ่ง ลบอีกสี่เป็นลบห้า ลบหนึ่งลบอีกสี่เป็นลบห้า ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สาม เป็นหนึ่งลบสองเป็น ลบหนึ่ง ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็น สามตัดแถวที่สอง หลักที่สาม สามลบหนึ่งเป็นสอง ตัดแถวที่สอง หลักที่สาม ลบสามลบอีกสองเป็นลบห้า ตัดแถวที่สามหลักที่สองเป็นแปดลบอีกสองเหลือหก ตัดแถวที่สามหลักที่สอง สิบสองลบอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ตัดแถวที่สามหลักที่สาม เป็นหกลบลบสองเป็นแปด เราเรียก minor A แต่พอเราเปลี่ยน minor A ปั๊บ ตัวเครื่องหมายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราก็มีอยู่แค่ สี่ตำแหน่งนี้เราเรียกตรงนี้ว่า cofactor A ใส่เครื่องหมายให้มัน ใส่เครื่องหมายก็ใส่เฉพาะตำแหน่งที่เราตกลงกันว่าตัวที่มันเป็นเครื่องหมายผลบวกเป็นเลขคี่ก็เป็นหก ห้าใส่เครื่องหมายลบอัดเข้าไป ตัวอื่นคงที่ตัวอื่นคงที่ สองลบห้าเป็นบวกห้า ตรงนี้หกคงที่ลบสิบสามแล้วก็แปด เราเรียกตรงนี้ว่า cofactor เพราะนั้น inverse ของ C inverse นะครับ inverse ของมัน มันก็จะกลายเป็น C เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย det A คือยี่สิบเจ็ด และคูณกับ adjoint ถูกไหมครับ adjoint adjoint คือการเอาทานเอา transpose มามาใส่ที่ cofactor transpose ก็คือการเขียนแนวแถวกลับกัน เคยเขียนแนวนอนมาเขียนในแนวตั้งเราเรียกว่า transpose หก ห้าลบหนึ่ง ลบสามสองห้า หกลบสิบสาม แปด หกลบสิบสามแปดเราเรียกว่า C ทีนี้ทีนี้พี่จะฝึกให้เราเร็วขึ้น เราจะทำสามขั้นตอนอยู่ในขั้นตอนเดียวกัน นะตัวอย่างต่อไปหนึ่ง สอง สามตัวอย่างแบบช้าทำไปแล้ว แบบนี้ทำส่งครูที่โรงเรียนก็ต้องทำ step นี้นะครับ ถ้าเราต้องการสร้าง inverse แบบรวดเร็วขึ้น คือเราจะข้ามจากบรรทัดนี้มานี่เลย เราจะข้ามจากบรรทัดนี้มานี่เลย คำว่า minor แปลว่าอะไรนะตัดแถวตัดหลักแล้วเด็ดเวลาน้องคำนวณแนวเราจะมักคำนวณในแนวแถวไปใช่ไหมในแนวแถวเราคำนวณในแนวแถวไป แต่เวลาเราขั้นตอนท้ายที่เรามาคำว่าคำว่า cofactor transpose มันเป็นน้องจอยเนี่ย ก็คือน้องจะต้องเอามาเขียนจากแนวนอนมาเป็นทำไมแนวตั้งใช่ไหมครับเขียนแนวตั้ง ก็เพียงแต่ว่าเวลาเราคำนวณเราคำนวณไปในแนวนอนแต่เวลาเราวางเราวางในแนวตั้ง และตัวที่มันเครื่องหมายมันเปลี่ยนครับเครื่องหมายมันเปลี่ยนจากนี่มานี่ก็คือตำแหน่งตำแหน่งไหนสามสี่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ที่มันเปลี่ยนเพราะนั้นก็คือหลักการเลยพอน้องคำนวณในแนวนอนเอามาวางในแนวตั้ง ตัวที่เปลี่ยนเครื่องหมายก็คือตำแหน่งเดิมทุกประการ อันนี้มันแถวที่หนึ่งหลักที่สองพอน้องเปลี่ยนมาก็เป็นแถวที่สองหลักที่หนึ่งมันก็กลับตำแหน่งกันพอดีใช่ไหมอันนี้ล่ะแถวที่สองหลักที่สามมันก็เปลี่ยนไปเป็นแถวที่สามหลักที่สองใช่ป่ะ เพราะนั้นเลยทำในขั้นตอนในการดูนะครับมันจะมันจะ safe ขึ้น สมมติเรามีเมตริกซ์ตัวหนึ่งมีเมตริกซ์ตัวหนึ่ง สามหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง เราจะสร้าง A inverse เราจะสร้าง A inverse เราจะสร้าง A inverse ขั้นตอนที่เราจะสร้าง A inverse อันแรกเลยที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ อันแรกเลยอยู่แล้วก็คือ det ใช่ไหม det ต้องหา det ก่อน det ก็อยากให้ฝึกในใจได้ด้วยนะครับคูณลง เป็นสาม บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วยลบสองเหลือหนึ่ง ลบด้วยศูนย์ก็ยังเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ก็ยังเป็นหนึ่งลบอีกหนึ่งเหลือศูนย์แม่งเอ้ยได้ศูนย์พอดี det เป็นศูนย์ inverse หาได้ไหม ไม่ได้ เพราะไม่มี inverse นะฮะไม่มี inverse ไม่มีเหตุผลเพราะว่า det A เป็น เป็นศูนย์ บังเอิญหรือบังออนนี่ ลองดูสิสาม ศูนย์ ลบสอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้ศูนย์พอดีไม่มี inverse จบไปต้องหา det ทุกครั้งไปเพราะไม่งั้นเราไปไปหา minor cofactor น้องจอยแล้ว inverse เสร็จปรากฏว่า A inverse เป็น A det A เป็นศูนย์เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าตั้งใหม่ สองหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งสอง ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่ เราจะหา A inverse เราต้องเริ่มต้นจาก det det ใครที่ยังไม่ชัวร์ชัวร์ได้แล้วนะครับทำมาแปดสิบห้าครั้งแล้ว แปด บวกศูนย์ เป็นแปดนะ ลบอีกสามเหลือห้า เป็นห้า สิบสองห้าลบด้วยสิบสองเหลือลบเจ็ด ลบเจ็ดบวกอีกสี่ ลบเจ็ดบวกอีกสี่ เหลือลบสามสี่ แม่นบ่ไปอาจจะผิดพลาดได้ลองเบิ่ง ปั๊บแปด ศูนย์ ลบสามถูกไหมแปด ศูนย์ลบสามศูนย์ สี่สามสิบสอง ลบอีกสี่ แบบนี้เหลือแปด แปดลบแปดหมดไปเหลือลบสามถูกต้อง เพราะฉะนั้น A inverse จะเกิดจากตัวนี้นะเราจะรวบสามขั้นตอนนะครับต้องฝึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งโจทย์ให้ฝึกตรงนี้นะครับ พี่บอกแล้วว่าให้คิดไปในแนวนอนแต่เอามาวางในแนวตั้ง ก็คือเราทำเดตและใส่เครื่องหมายกลายเป็นโคเฟกเตอร์เอา ถูกไหม ถูกไหมครับ ทำเดตใส่เครื่องหมายบวกลบตำแหน่งนี้กลายเป็นโคเฟกเตอร์แต่เราเขียนจากแนวนอนคิดจากแนวนอนมาเขียนแนวตั้งก็แสดงว่าเรากำลังทำน้องจอยในขั้นตอนเดียวกันด้วย โอเคไหมเพราะฉะนั้น ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งทิ้ง ตุ๊ด ตู่เป็น ลบสองถูกไหมครับคูณลง ลบด้วยคูณขึ้นลบสอง ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายนะตัดแถวที่ หนึ่งหลักที่ สองเป็นลบสี่ ถูกไหมลบสี่ลบศูนย์เหลือลบสี่แทนที่เขียนตรงนี้มาเขียนตรงนี้ลบสี่เราก็ต้องใส่เครื่องหมายตรงข้ามให้มันตำแหน่งนี้ ถูกไหมสามสี่ตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นสี่ แถวที่สามหลักที่สาม โทษทีแถวที่หนึ่งหลักที่สาม ลบ สามใส่ลบสามไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหมาย ตัดแถวที่สองหลักที่แถวที่สองหลักที่หนึ่ง หนึ่ง สามเป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับ แม่นบอ สี่กับสามเป็นหนึ่ง สี่ลบออกสามเป็นหนึ่งตรงนี้ใส่เครื่องหมายตรงข้ามเป็นลบหนึ่ง ตัดแถวที่ สองหลักที่สองแถวที่สองหลักที่สองแปด ตัดแถวที่สองหลักที่สาม หก หกเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ตัดแถวที่ หนึ่งตัดแถวที่สามหลักที่หนึ่งแถวที่สามหลักที่หนึ่ง สองลบหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับเครื่องหมายเดิม ตัดแถวที่สามหลักที่ สองเป็นสี่ลบด้วยหนึ่งเป็นห้าแต่เครื่องหมายตรงข้าม ตัดแถวที่ สามหลักที่สามเป็นสองลบลบหนึ่งเป็นสามเครื่องหมายเดิม มีสี่ตำแหน่งนี้เครื่องหมายตรงข้าม ต้องฝึกตรงนี้ให้ได้ เพราะเราต้องการเซฟเวลา ในการทำโจทย์ใครยังงงอยู่บ้าง งงไหม งงนิดนึงก็ดีงงไหม ลองดูนะดูว่าใครความจำจะยาวกันเราไม่ต้องไปจดตรงนั้นลองดูเลยเอ้าแปลงลูกกระดานซื้อมาทำไม เอาสิบห้าข้อทำเสร็จค่อยกลับบ้าน นิสัยแมวเป็นอย่างนี้แหละชอบโวยวาย
ใจบอก
ถ้าไม่พูดก็
ถ้าไม่พูดก็
หา inverse นะครับหา inverse หา inverse โดยฝึกขั้นตอนเราเมื่อกี้แหละให้มันได้ ให้รู้ว่ากำลังเรียงอะไรอยู่